เชื่อว่านะครับ พี่น้องหมู่มวลประชา ชาวหงส์แดงหลายๆคน อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะ พอวันจันทร์ต้องไปทำงาน ไปเรียน หรือต้องออกไปนอกบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเดินไปพบปะผู้คนโดยเฉพาะเพื่อนฝูงนะ มวลหมู่มิตรที่ชอบดูฟุตบอลด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะพบว่า ในเพื่อนๆของเรา คนที่เรารู้จัก คนที่ทำงาน ที่โรงเรียน ก็มีหลายคนที่เขาชอบดูบอล และก็ เชียร์ทีมที่ไม่ใช่หงส์แดง เชลซีมั่ง แมนยูมั่ง อาร์เซนอลบ้าง เวลาเราเจอผู้คนเหล่านี้หลังจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จะมีอาการประมาณนี้ นิ่งๆเฉยๆ ก้มหน้าก้มตา ทำงานก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไป เวลาพักเที่ยงก็ก้มหน้าก้มตากินข้าวไป พอบ่ายโมงก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ พอถึงเวลาเลิกงานปุ๊บโอ้โหลุกทันทีนะครับจากโต๊ะ ตรงดิ่งไปที่รถไปที่รถเมล์ไปที่รถไฟฟ้า รีบกลับบ้าน จิตใจมัน ไม่ค่อยอยากพบปะ พบเจอพูดคุยกับใครทั้งสิ้น เรื่องฟุตบอลนี่ไม่ต้องพูด เก็บไว้เลยคุยแต่เรื่องอื่นนะครับ เชื่อว่าอาการนี้น่าจะเป็นกันหลายๆคนเลยนะ สำหรับ The Kop แฟนๆหงส์แดงทุกท่านนะ วันนี้3วันแล้วนะ ผมก็พัก ไปหลบเรียแผลใจ นะที่มันเกิดขึ้น ทบทวนสิ่งต่างๆ ทบทวนภาวะอารมณ์ต่างๆของตัวเองเนาะ ค่อยๆปรับจูนนะให้มันคุ้นชินให้มันกลับสู่สภาวะปกติเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็พูดซะเป็นหลักการเลยนะครับแหม จริงๆแล้วมันก็ทำใจลำบากอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะมันก็ต้อง ใช้ชีวิตต่อไปนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วนะ นี่คือผลพวง จากการพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึก FA คัพเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะหวังว่าวันนี้ หลายๆคนคงจะปรับสภาพจิตใจตัวเองนะให้กลับสู่สภาวะปกติได้เรียบร้อยนะครับ นะ จากที่ไม่ฟังไม่ดู โลกโซเชียลเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรทั้งสิ้นไม่สนใจนะครับก็ วันนี้ก็เลยกลับมาดูเข้าไป ดู กูรูอะไรท่านต่างๆพูดถึงนะแต่มันก็ยังมีภาพบาดตาบาดใจ หลายๆคลิปหลายๆ วิดีโอเนาะ ส่วนมากเขาก็จะพูดถึง การชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะ สิ่งดีๆอะไรหลายๆอย่างนะครับตัวผู้เล่นคะแนนความสามารถผู้เล่นนะรูปแบบการทำทีมทำยังไงถึงชนะลิเวอร์พูลได้การรวมใจการเล่นความสามัคคี เนาะผู้เล่น ดาวรุ่ง นะฮะที่ฟอร์มดีเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิด การบาดตาบาดใจนะ เสียดแทงไปในจิตใจของเราอีก แต่ดีเราก็ปรับสภาพมาแล้วนะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ย นะ ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดก็คือ30ปีนะที่เรากว่าจะได้แชมป์เนี่ย ถ้าเรานึกถึงตรงนั้นได้แล้วก็จะบอกว่ามันก็ชิวๆนะ มันก็เล็กน้อยนะการแพ้ครั้งนี้นะครับ ก็ไปสำรวจไป ดูข่าวแวดวงฟุตบอลวันนี้มันก็ช่วงนี้มันก็เงียบเหงาหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการพักเบรก เนาะมีแมตช์ของทีมชาติทั้ง การคัดเลือก ระดับชาติในหลายๆทวีปหรือจะเป็นการอุ่นเครื่องเองก็ตามนะครับนักเตะของเราลิเวอร์พูลเนี่ย ส่วนมากนะแกนหลักหรือแม้แต่ตัวดาวรุ่งเยาวชนเนี่ยก็ ไปรับใช้ชาติ นะ ไปกันเยอะแยะเลยนะครับ ฟานไดกักโป นะครับ แม็กอลิสเตอร์นะอาร์เจนตินาหลุยส์ดิอาซนะครับไปโคลัมเบียนะครับ เอนโดกลับมาญี่ปุ่นนะครับมีโปรแกรมทีมชาตินะ คัดบอลเอเชียนคัพหรือเปล่าน่าจะใช่ทีมชาติไทยก็จะลงเตะกับเกาหลีใต้นะครับ ใครกะ โจโกเมสติดทีมชาติอังกฤษ นะครับ ประตูเควินเคเลเฮอร์ก็กลับไอร์แลนด์ คอนเนอร์แบลลี่กับไอร์แลนด์เหนือนะ เอนดูโรเบอร์สันก็ไปสกอตแลนด์นะหลังจากหายเจ็บกลับมาก็อันนี้จะเป็นแมตช์แรกนะที่แกกลับไปเล่นทีมชาตินะ คอตตาชิมิกาสนะครับกรีซนะ เรียกว่าง่ายๆไปกันยกทีมเลย แต่ก็ดีหน่อยนะครับมี ดาร์วิน นูนเยส แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับถอนตัวจากทีมชาติ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะจากแมตช์ แดงเดือดนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่รุนแรงอะไรนะครับแล้วก็ เรียกว่าการไว้ดีกว่าแก้เนาะ ก็สภาพไม่พร้อม 100% ก็อย่าไปเลยนะครับก็เลยถอนตัวจากทีมชาตินะครับทีมชาติอียิปต์ก็โอเคให้ซาร่าเนี่ยอยู่ที่สโมสรนะครับนูนเยสก็ถอนตัวก็โอเคนะครับอุรุกวัย ครับก็คงจะใช้เวลาพักฟื้นนะครับ ในช่วง2สัปดาห์นี้ นะ เพื่อเรียกความฟิตกลับมาก็แล้วแต่พวกที่จะกลับมานะก็เดี๋ยว พักเบรกทีมชาติไป วันที่31เจอกับไบรตันนะครับที่บ้านก็พวกเทนอาโนน ก็อาจจะได้กลับมา หรือ พวก ใครกะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้กลับมาตอนนั้นหรือเปล่าอาริซงเบเกอร์นะครับก็อาจจะกลับมาหลังเกมเจอกับไบรตันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หวังว่า จะไม่เจ็บกลับมาจากทีมชาติแล้วกันไอ้ ก็ ฝากถึงนะครับผู้จัดการทีมชาติทั้งหลายนะครับที่นักเตะเราไปเตะถ้ามันเป็นแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยก็ ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องไปใช้ไอ้แกนหลักพวกนี้นะครับโดยเฉพาะพวกฟานไดโกนาเต้อะไรพวกนี้เขาเป็นตัวยืนอยู่แล้วของทีมชาติก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ให้มันหนัก หนาอะไรนะครับ ให้มีแมตช์ฟิตเนสให้ไปลงไป เพื่อทำความคุ้นเคยกับแท็กติกของโค้ช อะไรประมาณนั้นก็คงจะพอนะครับก็อยากจะขอวิงวอนเลยนะครับ ไม่รู้จะ ไปถึงหรือเปล่านะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้แต่พอดีแล้วกันนะครับนักเตะของเราเพราะว่ากรอบกันเหลือเกินนะครับทำศึกหนัก ครับสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะก็หวังว่าไปรับใช้ทีมชาติกลับมานะครับก็จะไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มละกันโอเค ส่วนข่าวคราวอื่นๆนะครับของทีมเรานี่ก็น่าจะเป็นทางการแล้วนะครับ แน่นอนละ หนึ่งเลยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแน่นอนนะครับเป็น CEO ด้านกีฬาของ ด้านฟุตบอล ของ FSG บริษัท FSG นะ แล้วก็ ผลักดันนะครับจน จากกูรูจากนักข่าวดังๆก็ confirm แล้วครับริชาร์ดฮิลจะมาเป็นผู้อำนวยการ ด้านกีฬานะให้สโมสรลิเวอร์พูล นะครับก็ริชาร์ดฮิลนี่เขาก็ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ บอร์นมัธนะครับเมื่อก่อนก็เป็นนักเตะนะครับเคยเล่นอยู่กับปอร์ตสมัธแล้วก็รู้จักกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ตอนอยู่ปอร์ตมัธนั่นแหละนะครับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแกก็เป็นนักวิเคราะห์สายสถิติอย่างนี้แหละทำงานที่ปอร์ตมัธนะ ตอนนั้นริชาร์ดฮิลก็เป็นนักเตะนะครับแล้วก็คงจะคุยถูกคอกันนะครับพอ retire จากการเป็นนักเตะก็มาทำงานร่วมกัน นะครับทั้งที่บอร์นมัธนะในการเป็น นักวิเคราะห์นะครับแล้วก็ เจรจาสัญญาซื้อตัว ต่อสัญญากับผู้เล่นหาตัวผู้เล่นนะครับที่เหมาะกับทีมนะครับก็ผลงานที่เข้าตาก็อย่าง โดมินิกโซรันกี้นะครับไมก้าริชาร์ดอะไรพวกนี้นะครับที่ เป็นผลงานของริชาร์ดฮิลกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดในช่วงนั้นนะครับที่หาตัวมาอยู่บอร์นมัธเนาะ ก็ดีครับ รู้สึก แต่ไม่แน่ใจว่าแกจะหมดสัญญากับ บอร์นมัธเมื่อไหร่แล้วก็มาเริ่มทำงานกับลิเวอร์พูลได้ตอนไหนนะครับแต่เชื่อว่า ก็คงคุยกันบ้างแล้วล่ะนะครับในแนวทางการ ดูแลสโมสรนะครับแล้วก็แนวทางการวางรากฐาน ต่อไปหลังจากยุคที่ไม่มีเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็โอเคไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นคนเก่านะครับเป็นคนที่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับแล้วก็แนวทางของ สโมสรอยู่แล้วนะครับก็คง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการที่จะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่คงไม่ต้องนับหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะมองออกนะครับว่าควรจะต่อยอดความสำเร็จของจากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไปด้านไหนยังไงตัวผู้เล่นแบบไหนที่ ทีมต้องการนะครับส่วนริชาร์ดฮิลก็เป็นนักฟุตบอลเก่าก็คงคุยกันรู้เรื่องนะครับว่า คงจะรู้แนวทางของผู้เล่นดีอยู่แล้วแล้วก็มีเอ็ดเวิร์ด ร่วมทีมด้วยเนี่ยพวกสถิติอะไรต่างๆที่จะเอามาตัดสินใจในการซื้อขายตัวเนี่ยก็เป็นที่น่าเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูแล้วมีประสิทธิภาพนะจากผลงานที่ผ่านมาของทีมเราเนี่ยแหละ นะครับ <coughs> ในการซื้อตัวแต่ละคนเข้ามานะครับ ก็ถ้าเข้ามาทำงานจริงเนี่ยอย่างแรกเลยคือน่าจะคุยกัน ตอนนี้น่าจะคุยกันเข้มข้นขึ้นแล้วว่า จะเอาใครมาแทนเจอร์เก้นคล็อปนะครับชาบี้อลอนโซ รูเบนอาโมริม โรเบโตเดซีบี้ หรือว่ามันมี ม้ามืด คนที่เราคาดไม่ถึงก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมวิเคราะห์ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย นะครับ จะจัดสรรใครมาให้นะครับแต่ก็เชื่อมือนะครับจัดสรรใครมาก็น่าจะ น่าจะมีแนวทางในการทำทีมที่พาลิเวอร์พูลต่อยอดไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็คงจะต้องต่อสัญญากับนักเตะหลายๆคนนะก็ต้องพิจารณากันว่าจะต่อใคร หรือไม่ต่อใคร นะครับพวกที่อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังเป็นกระดูกสันหลังของทีมอย่างฟานไดซาร่า นะครับพวกนี้ก็คงต้องดูว่าจะต่อด้วยมูลค่าเท่าไหร่และก็ระยะเวลาแค่ไหน ส่วนตัวที่ปล่อยแน่ๆผมว่าก็ตีอาโก้ ต้องไปแน่นอนนะครับแล้วก็มาติฟนี่ก็ น่าจะหมดวาระแล้วล่ะกับทีมเรานะครับว่าก็เจ็บอยู่เนาะ ก็คง ต้องแยกย้ายกันไปนะครับส่วนอื่นๆก็ต้องลองดูนะว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ได้โค้ช เรียบร้อยนะครับก็คงจะวางแผนการนำทีมกันต่อไปทีนี้มันก็มีนักวิเคราะห์นักข่าวนะครับ เขามาเขียนถึง ผู้เล่นของเราคนหนึ่งที่ มีอิทธิพลกับทีมมาตลอดนะแต่ รู้สึก ตำแหน่งเนี่ย ที่มันจะลงล็อกลงตัวกับเขาคนนี้เนี่ย มันไม่น่าจะใช่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับคนคนนั้นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ครับซึ่งปัจจุบันยังเจ็บอยู่นะครับไม่ได้เล่นมาให้ลิเวอร์พูลเนี่ยหลายแมตช์แล้วนะครับ เทรนต์เนี่ย บทบาทที่แก เล่นนะครับตั้งแต่ขึ้นสู่ทีมใหญ่ก็คือแบ็คขวา นะ แบ็คขวานะครับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่ว่ายุคนั้นนะครับ เจอร์เก้นคล็อปใช้แบ็คทั้งสองข้างเนี่ยเป็นเหมือน playmaker นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันและก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นอกจากทำหน้าที่ในการสกัด กั้นบอลของคู่ต่อสู้ในตำแหน่งแบ็คแล้วเนี่ยหน้าที่อีกสำคัญก็คือการเติมเกม นะครับไปทำเกมลุกแล้วก็ใช้การวางบอลที่แม่นยำนะครับไม่ว่าจะจากในแนวลึกเข้าไปหรือไปแนวด้านข้างเมื่อเติมเกมสูงเนี่ย ผ่านไปให้นะครับ ศูนย์หน้าของเรานะครับ มีโอกาสในการทำประตู ซึ่งผมก็จำได้ว่ามีอยู่ฤดูกาลหนึ่งหรือ2ฤดูกาลที่2คนเนี้ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ย นำโด่งนะครับเป็นผู้ที่มีแอสซิสต์ ในการทำประตูมากที่สุดในลีก นะ ในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับแข่งกันเลย2คนนะครับทั้งเทนทั้งล็อบโบเนี่ยก็แข่งกันโยนนะครับแข่งกันเปิดให้เพื่อนทำประตูเนี่ย เป็น10 ลูกเลย นะครับก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในด้าน ประสิทธิภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับตัวเทรนต์เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็น ฟูลแบ็กแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือการ control เกม การเปิดเกมเปิดบอลนะครับไม่ว่าจะสั้นกลางหรือยาวเนี่ย ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ แต่ว่า <laughs> อย่างที่เรารู้นะครับ เมื่อเติมเกมสูงเล่นเกมบุกเป็นหลักเนี่ยเกมรับนะครับ ของเทรนต์เองเนี่ย ก็จะเป็นช่องโหว่นะครับให้คู่ต่อสู้โจมตีบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะรูปแบบเกมของลิเวอร์พูลที่ใช้ high line นะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กดันสูงเนี่ยกองหลังดันสูงเนี่ยเกือบครึ่งสนามนะครับถ้า คู่ต่อสู้ตัดบอลได้และสวนกลับไวนะครับ ใช้บอลยาวเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียเปรียบทันทีนะครับก็ต้องวิ่งกันน้ำบานเลยนะครับโดยเฉพาะเซนเตอร์2คนต้องคอยมา cover พื้นที่นะครับที่แบ็คเลยหลุดตำแหน่งไปนะครับอันนี้ก็เป็นแท็กติกที่เจอร์เกนคล็อปก็ใช้มาตลอดนะครับ มาในฤดูกาล ที่แล้วนะครับไปปลาย กองกลางนะครับช่วงนั้นกองกลางของเราก็เริ่มเขาเรียกว่า อ่อนระโหยโรยแรงไปนะครับทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญแม้แต่ติอาโก้เนี่ยก็เจ็บบ่อยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยกองกลางตัวทำเกมเนี่ยเราก็ไม่มีใครนะครับตอนนั้นเนี่ยคล็อปจึงต้องคิดรูปแบบ ในการ ปรับตำแหน่งนะครับการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยให้เป็น invert fullback นอกจากจะทำหน้าที่แบ็กเนี่ยในช่วงเกมบุกเนี่ยจะหุบมาเป็นกองกลาง นะครับ เล่นระนาบเดียวกับกองกลางตัวรับนะครับแล้วก็ มีหน้าที่ในการทำเกมบุกนะครับโดยใช้การวางบอลนี่แหละหรือการต่อบอลสั้นยาวกลางเนี่ยนะครับซึ่งวิสัยทัศน์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยก็ดีนะครับ ในการผ่านบอลให้เพื่อนนะแล้วก็ผ่านบอลให้เพื่อน เขาเรียกว่า นำหน้าคู่แข่งอ่ะให้เพื่อนเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้เพื่อนได้เปรียบนะครับในการเล่นบอลที่เขาวางไปครับ ก็รูปแบบนะ ค่อยๆเล่นเล่นจนมันเกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ เทนเนี่ย ได้แอสซิสต์เพิ่มขึ้น และก็มีการเติมเกมเนี่ยไปยิงประตูนะครับบ่อยๆครั้งเลยนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าปรับสมดุลของทีมเนาะ เนื่องจากเราก็ไม่มีแบ็คขวาที่จะมาแทนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ก็ต้องใช้เขาเป็นแบ็คขวาแต่ว่าก็ใช้ประโยชน์ของเขา2ทางเลยก็คือให้ช่วยในเกมบุกด้วย นะครับโดยหุบมาเป็นเซนเตอร์มาเป็น กองกลางอีกตัวนะครับแต่นั่นแหละครับ ด้วยประสิทธิภาพนะแล้วก็ตัวเทนเองเนี่ยที่เกมรับมันอ่อนอยู่แล้วนะครับถ้าโดนคู่ต่อสู้โจมตีนะครับหรือจ่ายบอลพลาดขึ้นมาเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นบ่อมากเลยนะครับหลัง บริเวณด้านขวานะแนวเซนเตอร์แบ็กที่ดูอยู่ ก็โชคดีที่โคนาเต้นะครับเป็น นักเตะที่อายุยังน้อยเนาะแล้วก็มีความฟิต หลังๆก็มาสามารถมา cover นะครับพื้นที่ที่ ตรงนั้นน่ะแบ็คขวาหากมีคู่ต่อสู้หลุดมาเนี่ยโกนาเต้ก็จะออกมา cover เทนก็ต้องลงมาตามนะครับกองกลางตัวอื่นก็ต้องลงมาช่วยนะครับ ก็จะเล่นอย่างเงี้ยในการแก้ไขปัญหาที่เราขาดแบ็คขวานะครับแล้วก็ขาดตัวทำเกมที่ดี ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมาถึงฤดูกาลนี้ก็ยังใช้รูปแบบนั้นเหมือนเดิมนะครับแล้ว ก็สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมนะ ก็เลย ช่วงตลาดก็เลยไม่ได้ซื้อแบ็คขวาใครเข้ามาแทนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คิดว่า หนึ่งเลยเจอร์เก้นคล็อปคงมองว่าเทนยังเล่นได้แล้วก็อาจจะเมียงมองนะครับ ทีมเยาวชนนะครับว่ามีใครเนี่ยจะดันขึ้นมาพอจะเล่นแทนได้นะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ็บครับ เจ็บปุ๊บนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องหาแบ็คขวามาเล่นแทนนะครับ แรกๆก็คือใช้โจโกเมสนะครับมาเล่นแบ็คขวาเล่นได้ แน่นอนครับโจรับจบนี่เล่นได้สารพัดตำแหน่งนะครับในแนวรับ โจโกเมสก็สามารถเล่นได้ในระดับที่ดีนะครับก็คือถ้าเรื่องเกมรับเนี่ย เชื่อขนมกินได้เลยว่าสามารถที่จะเล่นได้แน่นนะครับแล้วก็สกัดกั้นเกมบุกของคู่ต่อสู้ได้ส่วนในเรื่องเกมรุกเนี่ยก็อาจจะด้อยลงไปนะครับแต่ก็ไม่เคอะเขินนะ ในบางครั้งที่เติมเกมไปเล่น ในจังหวะเติมเกมที่เล่นสูงนะครับ ก็ทดแทนตรงนั้นไป แล้วมันก็ยัง มีปัญหาเข้ามาอีกนะครับแอนดรูโรเบอร์สันเจ็บคอตตัสซิมิกัสเจ็บอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ไม่มีกองหลังที่เป็นฟูลแบ็กตัวหลักเลยนะครับ ก็เลยต้องดันเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่เนี่ยขึ้นมาเล่นแทนในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็โยกเอาโจโกเมสเนี่ย ไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายนะครับ ผลปรากฏว่ามันดีเกินคาดครับเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่นี่เหมือนฟ้าส่งมาเกิดนะครับหรือไม่ก็ทีมงานของคล็อปเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าเจ้าหนูคนนี้มันมีดียังไงนะครับปล่อยยืมตัวไปนะครับฟอร์มก็ดีก็เลยดึงกลับมาเล่นให้ลิเวอร์พูลเป็นแบ็คขวาแทนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ หลังจากนั้นนี่ฟอร์มพุ่งกระฉูดเลยครับ แบดลี่มีความเป็นฟูลแบ็กธรรมชาตินะครับสมัยใหม่ก็คือเกมรับแน่น เติมเกมได้เร็วนะครับแล้ววิ่งไม่มีหมดแต่แน่นอนนะครับประสิทธิภาพในการเปิดในการทำเกมรุกเนี่ย อาจจะยังไม่เท่าเทรนต์นะครับแต่ถ้าเรื่องเกมรับเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้เพราะว่าเขามีความเร็วแล้วก็ความสดนะครับในการที่จะบู๊ กับปีกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เร็วๆเนี่ยแบดลี่เอาอยู่นะครับ เบอร์นาร์โดซิวานี่ก็เห็นว่าเอาอยู่นะครับตอนนั้นมาติเนลลี่ของอาร์เซนอลแบรดลีย์ยังเอาอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเราได้แบ็คขวาตัวใหม่ที่เราไม่ต้องซื้อเลยนะครับ มันก็เลย ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นแค่ฟอร์มของเด็กนะครับที่เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ ปลาตื่นน้ำใหม่ๆนะครับฟอร์มกระฉูดอาจจะแมตช์2แมตช์แรกแต่ไม่ใช่ครับยิ่งนานวันยิ่งมีความสม่ำเสมอในการเล่นนะครับดูแล้วว่าเล่นได้สม่ำเสมอแล้วก็มีฟอร์มที่มาตรฐานนะครับเชื่อใจได้ใน ระดับที่ดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยได้แบ็คขวาตัวใหม่นะครับช่วงที่เทนเจ็บไปเนี่ย รูปเกมเราก็ไม่เสีย แถมดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับในเกมรับเนี่ยแน่นขึ้นด้วยซ้ำ นะครับไม่ต้องพะวงพื้นที่ตรงแบ็คมากนะครับโคนาเต้ไม่จำเป็นต้องมา support เยอะ เหมือนตอนเทนอยู่ นะครับ อันนี้ก็มีสถิตินะสถิติเขาเทียบเทรนต์เนี่ยกับแบรดลีย์เลย ฤดูกาลนี้นะครับก็คือ อย่างสถิติแรกก็คือการสกัดบอลเนี่ยนะครับก็ดีกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะสกัดได้ดีกว่าก็คือได้ถึง 84.2% นะจาก 100% เนี่ยส่วนอาร์โนลด์เนี่ยที่ 67.9 นะครับการดวลกัน นะครับ ก็มี ผลที่ดีนะครับก็คือ 57.9% ที่แบรดลีย์ดวลและชนะ กับคู่ต่อสู้เทนเนี่ยดวลชนะที่ 45.9% นะครับแล้วก็ การที่คู่ต่อสู้จะเลี้ยงบอลผ่าน ภายใน 90 นาทีเนี่ย เจ้าหนูแบรดลีย์เนี่ยคู่ต่อสู้เลี้ยงผ่านแค่ 1.81 ครั้งนะครับส่วนเทนเนี่ยผ่านถึง 2.6 ครั้งนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสถิติในด้านเกมรับเนี่ยเจ้าหนูแบรดลีย์นี่ไม่เป็นรองเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็ขาดเพียงแค่ลูกเก๋าลูกประสบการณ์อะไรบาง ที่ต้องสะสมนะครับกระดูกบอลเนี่ยมันก็ต้อง สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆแต่มาตรฐานนี่ถือว่าคงเส้นคงวาดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยเมื่อหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยครับแน่นอนในยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาก็คงจะใช้ลักษณะเดิมก็คือเป็น invert fullback นะครับ ถ้าดูแล้วว่าอาร์โนเนี่ยกลับมาฟิตแล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะใช้ระบบนี้นะครับเพราะว่าไอตัวกองกลางของเรามันก็แน่นเหลือเกินนะครับถ้าเอนโดอยู่แม็กอลิสเตอร์อยู่โซบอสไลอยู่เนี่ยมัน ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเทนเนี่ยไปแทนคนไหนนะครับนอกจากมีใครฟอร์มตกอย่างโซบอสไลตกก็อาจจะเอาเทนไปแทนหรือเกมไหนที่ต้องการ การบุกเยอะๆเนี่ยนะครับก็ส่ง เทนไปเป็นกองกลางเพิ่มเลยเล่นกองหลังแค่3ตัวก็พอนะครับในทีมที่เราสามารถจะเอาชนะได้หรือมีแนวโน้มที่เราจะครองบอลเหนือกว่าเขานะครับทีนี้ก็ต้องดูว่า นักข่าวหรือนักกูรูต่างๆเขาก็มองว่าตำแหน่งที่แท้จริงของเทรนต์เนี่ย หลังจากยุคที่เจอเก้นคล็อปเนี่ย นะครับออกจากทีมไปแล้วเนี่ย ควรจะเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ฟูลแบ็กนี่ผมว่าตัดทิ้งได้เลยถ้าแบดลี่ยังเล่นอย่างนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่แบดลี่จะได้เป็นตัวจริงยาวเลยนะครับและอย่างน้อยก็มีโจโกเมสคอย support ก็สามารถสลับสับเปลี่ยน2คนนี้ได้ นะครับเทรนต์นี่แหละจะเอาไปวางไว้ตรงไหนและเล่นยังไง ซึ่งปัจจัยตรงเนี้ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าใครด้วยจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปนะครับต่อจากเจอเก้นคล็อปเนี่ยเขาจะมีรูปแบบแนวทางในการทำทีมยังไงครับก็ อันนี้ก็เป็นการคิด ไปล่วงหน้าเนาะอย่างเทรนต์เองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีฝีมือมีฝีเท้าดีอ่ะโดยเฉพาะการวางบอลนะครับการเป็นเหมือน playmaker ในแนวลึกอ่ะ ดีมากนะครับ แต่ถ้าจะปล่อยแกไปแล้วให้แกรับด้วยวางบอลด้วยเนี่ยมันก็ดูว่าจะเริ่มจะหน้าที่หนักเกินไปแล้วสไตล์ของแกนะแล้วก็ดูแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวรับแล้วล่ะมันไม่ใช่แบ็คแล้วล่ะนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายก็ต้องรอเนี่ยแหละครับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่คือใครนะ อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเอามาพูดคุยกันนะกับพี่น้อง ชาวหงส์แดง ทุกๆท่านเนาะช่วงนี้ก็เหงาๆเศร้าๆ ไม่ค่อยอยากพบปะผู้คน นะครับก็ ค่อยๆปรับตัวกันไปเนาะเดี๋ยวฟุตบอลก็จะกลับมาเตะนะครับอีก2อาทิตย์เนาะสุดสัปดาห์นี้ นะครับก็อาจจะไปดูบอลเกมทีมชาติโดยเฉพาะทีมชาติไทยนะก็ปรับโหมดกันนิดนึงนะครับไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราละกันนะครับก็ วันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้แล้วนะครับมาพูดคุยแก้เหงากันนะครับขอให้มีความสุขขอให้กลับมามีชีวิตที่ปกติสุขเหมือนเดิมแล้วกันนะครับพี่น้องชาวหงส์แดง นะครับอะไรที่มันขัดหูขัดตาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปฟังนะครับแต่ก็เปิดใจให้กว้างนะครับ การกีฬาเนี่ยมันมีแพ้มีชนะอย่างนี้แหละครับ ทีเองข้าไม่ว่าพอทีข้านะเองอย่าโวยละกันโอเคนะพี่น้องไปก่อนแล้วครับผม